สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ แฟนเพจแฟนเพจแฟนคลับของกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า นะคะ เดือน สาม สองห้าหกสี่ นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาของเราอากาศดีๆนะคะ แต่โชว์รูมของเรานะคะ ยังต้อนรับลูกค้าจนถึง สองทุ่มครึ่ง เพราะเนื่องจากช่วงเช้าอากาศร้อนนะคะ พี่ขวัญเลยขยับเวลาดูแลลูกค้าจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ เพื่อลูกค้าก็จะไม่ได้ร้อนด้วย หรือว่าอะไรเนื่องจากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์มีพื้นที่ ห้าถึงหก ไร่จะกว้างมากนะคะ และรถหมุนเวียนสต็อกอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบ คัน โชว์รูมของกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เปิดทำการมา ยี่สิบ ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโชว์รูมของกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องสิ่งที่ต้องให้ได้ลูกค้าได้คือความเชื่อมั่น ไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์เต็นท์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อการดูแลหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรูปแบบการจัดไฟแนนซ์เรามีสถาบันการเงินมานั่งรอคิวเลยค่ะ ให้เราเลือกเขาไม่ใช่เขาเลือกเรา ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะคะที่นั่งอยู่ในออฟฟิศกฤษฎากู๊ดคาร์ก็จะมีไทยพาณิชย์ ธนชาติ กรุงศรี เกียรตินาคินนะคะ ซี ไอ เอ็ม บี มานั่งประจำการวันนี้ ห้า แบงค์นะคะ ห้า แบงค์ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย และเมื่อเช้าก็กราบขอบพระคุณธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ระดับผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาสอนเทคนิคสอนเอ่อวิธี ประเมินลูกค้าเบื้องต้นโดยที่ให้หลักการเอาไว้โดยที่ไม่ต้องไปโทรหาไฟแนนซ์นะคะ ว่าถ้าลูกค้าคุณ ประมาณนี้นะ ราชการประมาณนี้นะ อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องแนบเอ่อไม่ต้องไปประเมินจาก ล่าสุดนี้มีบอกว่ามีว้าวเลยก็คือ ราชการที่เงินเดือนเหลือน้อยๆค่ะไม่ต้องแนบไม่ต้องแนบ statement นะคะแต่แต่เขากลัวแบงก์ชาติมาตรวจสอบเขาก็เออต้องแนบเข้าไปได้ แต่เขาไม่ดูก็คือแนบมาเหอะคุณจะเหลือพันหนึ่งสองพันก็เรื่องของคุณเขาไม่ดูนะคะเขาแนบเพื่อไว้เวลาไว้ให้ เอ่อ audit แบงก์ชาติเข้ามาตรวจสอบเนาะนะคะแบงก์ที่จริงเขาอยากได้ลูกค้าทุกคนนะคะ แต่เขาก็โดนตรวจสอบจากแบงก์ชาติอีกที audit แบงก์ชาติอีกทีทำไมคุณปล่อยลูกค้าประเภทนี้ทำไมคุณปล่อยสินเชื่อลูกค้าประเภทนี้ทำไมคุณปล่อย สินเชื่อให้ลูกค้าแบบนี้ ซึ่งเอกสารที่ audit แบงก์ชาติมาตรวจสอบ จะต้องมีให้เขาตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างที่วันนี้ก็กราบขอบพระคุณธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ที่มาให้ความรู้พี่ขวัญนะคะ และพี่ขวัญก็จะได้บอกต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งว่า เราไม่ต้องห่วงแล้วนะ เรารับหมดทุกอาชีพแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เขา ไปเอ่อ อยู่ที่ชาวนาชาวไร่นะคะตอนนี้ชาวนาชาวไร่เขาถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ ลูกค้าของแบงค์เลยนะคะเพราะชาวนาชาวไร่ไม่มีผลกับโควิดเขาก็เลย ไปเล็งว่าเป็นเบอร์หนึ่งของแบงค์ตอนนี้นะคะชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะได้เลยนะคะเพราะคนยังกินข้าว คนยังกินผัก คนยังกินผลไม้คนยังกินทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของที่ต้องพืชผักสวนครัวก็ยังดีให้ประเมินให้สูงเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะอยากจะซื้อรถตู้นะคะติดต่อพี่ขวัญได้เลยศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะคะจำให้ดีนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดติดต่อปรึกษาโทรหานะคะว่าพี่ขวัญครับ ผมจะซื้อรถตู้หนึ่งคันวันนี้ จาก ออสเตรเลียนะคะโทรมานะบอกพี่ขวัญคะหนูดูไลฟ์สดพี่ขวัญผ่าน ผ่านทางเอ่อ เฟซบุ๊กนะคะอยู่ออสเตรเลียโทรมาบอกคุณลูกค้า add ไลน์ไหมจะได้ไม่เสียตังค์เยอะไม่เป็นไรค่ะคุณขวัญอยากได้ยินเสียงคุณขวัญก็ได้ยินเสียงบอกโอ้เหมือนในไลฟ์สดเลยอยากซื้อรถตู้ให้ลูกชายนะคะลูกชายขับแก๊ป แก๊ปเอ่อแก๊ปเอ่อมอเตอร์ไซค์อะค่ะขับแก๊ปอย่างนั้นอยู่แล้วก็ลูกลูกสะใภ้ขายของเขาบอกว่าเขาอยากมีรถตู้เห็นพี่ขวัญไลฟ์สดแล้วอยากอยากให้ลูกมีรถมีรถตู้ไว้ใช้ในครอบครัวเวลาเขากลับจากออสเตรเลียมายินดีต้อนรับนะคะที่ลูกค้านะคะเอ่อเล็งเห็นในสิ่งที่พี่ขวัญพูดสิ่งที่พี่ขวัญพยายามสื่อให้ฟังว่า รถที่มีความคุ้มค่ารถที่สามารถใช้อเนกประสงค์รถที่คุณสามารถ ขับดั้งได้ทั้งครอบครัวมันก็ต้องรถตู้จริงๆและสมัยก่อนเนี่ย ธนาคารเอ่อเอ่ยชื่อเลยไม่เคยเชื่อพี่ขวัญเลยว่า แบงค์แบงค์อะแต่ละแบงค์ไม่เชื่อพี่ขวัญเลยว่า รถตู้เขาซื้อไปนั่งส่วนตัวกัน ไม่เคยเชื่อค่ะแต่พอพี่ขวัญจัดไฟแนนซ์ไปสามปีเต็ม เขาเชื่อแล้วค่ะว่าลูกค้าพี่ขวัญเอาไปใช้ในส่วนตัวเพราะพี่ขวัญบอกเลยอเนกประสงค์มากหนึ่ง รถตู้นะคะภาษีถูกกว่ากระบะสี่ประตูรถตู้ภาษีถูกกว่า รถป้ายดำนะรถที่นั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยความประหยัดต่อปีก็มาแล้วนะคะความประหยัดต่อปีมาแล้วนะคะปีละสี่ห้าหกพันบาทประหยัดไปหนึ่งปีใช่ไหมคะเพราะภาษีสองประกันค่ะประกันก็ไม่แพงนะคะรถตู้พี่ขวัญประกันอยู่ที่ชั้นหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท ถ้าชั้นสองก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะและมาตามด้วย รถที่ประหยัดน้ำมันอีกนิดนึงนะคะก็คือ Toyota Commuter เครื่อง สองพันห้าร้อย คันนี้นะคะจดปี สิบสี่ นะคะคันนี้ราคาพี่ขวัญให้เราๆไปเลยวันนี้เอาไปเพียงแค่ ห้าแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไม่ต้องต่อแล้วนะคันนี้ถือว่าถูกมากนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวเรามาดูว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันถูกแค่ไหนส่งฟรีค่ะไม่อายเลยค่ะไม่ขายหน้าพี่ขวัญแน่นอนคุณโอนจองคุณไม่ต้องกังวลว่าพี่ขวัญจะขายหน้าไปเจอรถชนรถพังคันนี้ไม่ขายหน้าค่ะเพราะว่าคันนี้สวยจริงๆกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังไฟย้อยนะคะก็คือเริ่มต้นปี สองพันสิบสอง นะจ๊ะสวยๆนะคะเครื่อง สองพันห้าร้อย ประหยัด ไม่จุกจิก ใช้ประหยัดน้ำมันมากคุณไม่ต้องกังวลนะคะว่าคุณจะเปลืองน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิพี่ขวัญคะประหยัดน้ำมันแล้วเครื่องเครื่องนะคะเป็นยังไงบ้างเครื่องด็อกบล็อกเดิมตัวนี้ข้อดีคืออึดทนนะคะเครื่องบล็อกเดิมตัวนี้คือข้อดีคืออึดทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ่อจะกลัวมันจุกจิกเนาะอะไรรถตู้ดูแลง่ายค่ะอะไรรถตู้ดูแลง่ายค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะอะไรไม่แพง อู่ที่ไหนก็ซ่อมเป็นอะไรไม่แพงอู่ที่ไหนก็ซ่อมได้นะคะแล้วที่แน่ๆคันนี้ไม่มีตำหนิค่ะคันนี้ที่พี่ขวัญถือว่ารถสวยนะคะลูกค้าสามารถสั่งไปส่งให้ที่บ้านได้เลยนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสามารถวิ่งนักเรียนได้ใช้ในครอบครัวได้ราคาไม่แพงค่ะนะคะแล้วก็สามารถเอาไปวิ่งพนักงานได้เบาะสามแถวพื้นสวยสะอาดสะอ้านม่านพร้อมนะคะแล้วก็ด้านบนเพดานนะคะคันนี้ได้หุ้มหนังไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องดูแลยากนะคะสามารถใช้น้ำ ฉีดเข้าผ้าเช็ดบนเพดานได้เลยนะคะเนื่องจากเป็นหนังแล้วดูแลง่ายนะคะหุ้มหนังดูแลง่ายค่ะลูกค้าไม่อมน้ำนะคะเช็ดทำความสะอาดได้เลยบอกก็ฉีดน้ำยาเช็ดทำความสะอาดได้เลยปูผนังเรียบร้อยค่ะคันนี้คุณจะไม่เห็นตัวถังรถเลยสักนิดนึงนะเนื่องจากมันปูตัวถังหมดเต็มเลยไม่มีรอยเห็นตัวถังด้านในเลยค่ะลูกค้าคันนี้ไม่เปลือยเลยนะคะคันนี้หุ้มไว้หมดเลยราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทส่งอยู่หมื่น เอ่ออยู่หมื่นสองนะคะลูกค้าคันนี้ถ้าลูกค้าคิดว่าอยากซื้อรถแล้วส่งเบาๆชิวๆคุณลูกค้าลองดูนะคะว่าคันนี้เหมาะไหมคันนี้ได้ไหมนะคะ ถูกใจลูกค้าไหมนะคะลูกค้าขามาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเบาะสามแถวไม่มีขาดนะลูกค้าขาเบาะสามแถวไม่มีขาดนะคะ เบาะสามแถวเนี่ยสามารถนั่งนิ่มๆนุ่มๆแน่นๆอย่างนี้ได้เลยค่ะนะคะนั่งนุ่มๆแน่นๆอย่างนี้ได้เลยนะคะลูกค้าเบาะใหญ่ๆนะคะปูพื้นลายสวยค่ะคอนโซล เด็กๆก็นั่งได้นะคะคอนโซลสวยเย็บดูเว้าโค้งไม่ต้องเวลาคุณดูห้องเครื่องคุณไม่ต้องไปยก ไปเอ่อมันออกแบบประมาณว่าเว้าโค้งตรงนี้ไว้นะคะเวลายกเบาะด้านบนก็ไม่ต้องมาดึงตัวนี้ออก ดูดีค่ะ เย็บหนังเรียบร้อยค่ะ ลูกค้า คันนี้งานเรียบร้อยนะคะ งานฝีมืองาน handmade มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูสวยงามค่ะ สะอาดสะอ้านค่ะ นอนได้เลยนะคะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะคันนี้ลูกค้าสามารถ ไปวิ่งงานต่อได้เลยทำนาทำไร่ก็รับจัดนะจ๊ะทำนาทำไร่ก็รับจัดค่ะทำสวนก็รับจัดค่ะนะคะปลูกผักก็รับจัดนะคะ อาชีพเอ่ออะไรพี่ขวัญรับจัดให้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้ดูสวยงาม สวยทั้งหน้าทั้งหลังทั้งบนนะคะ เนี่ยค่ะเบาะสามแถวค่ะลูกค้า สามารถเก็บเบาะด้านหลังสามแถวได้อีกนะคันนี้ดูเก๋ไก่มากเจ้าของออกแบบมาดีมากค่ะคุณสามารถพับเบาะเก็บด้านบนได้อีกคุณสามารถขนของได้ครึ่งคันเลย คันนี้คุณสามารถขนของได้อีกครึ่งคันเนี่ยกับเจ้าของเดิมเนี่ยออกแบบเบาะสามารถพับเก็บด้านบนได้อีกโอ้โหไฮโซมากๆค่ะคันนี้ค่ะไฮโซมากๆนะคะพี่ขวัญไม่มีแรงพับเบาะนะถ้าทับถ้ามีแรงพับเบาะให้ดูนะจะเก๋มากคันนี้จะเก๋มากคันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าพี่ขวัญขอรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปค่ะลูกค้าพี่ขวัญขอรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะคะสวยจริงๆค่ะลูกค้าค่ะยิ่งมองยิ่งสวยนะคะแต่ด้านนี้อาจจะมุมมืดนิดนึงเดี๋ยวให้น้องเขา ถ่ายถ่ายทำอีกทีนึงแล้วกันนะยางอะไหล่พร้อมนะคะยางอะไหล่พร้อมแคสซีสวยนะคะไม่มีตำหนิ ยางอะไหล่พร้อมเครื่องมือพร้อมไม่มีตำหนิโช้คใหม่ค่ะลูกค้าขาโช้คใหม่นะคะพี่ขวัญบอกแล้วคันนี้คุณไม่เห็นตัวถังด้านในเลยเพราะคันนี้หุ้มหนังเรียบร้อยหมดเรียบร้อยนะคะปูผนังหมดเรียบร้อยนะคะซูมกันมันเลยค่ะเพราะว่ารถสวยขนาดนี้อยากให้ลูกค้าเห็นอยากให้ลูกค้าดูสีบางๆอย่างนี้นะคะ สีบางๆอย่างนี้อยากให้ลูกค้าพี่ขวัญได้จังเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะคันนี้สวยสวยค่ะ สวยก็ว่ากันสวยนะคะมีตำหนิก็ว่ากันตามจริงนะคะเนื่องจากตอนนี้ของเราต้องขายความจริงนะคะถ้าขายความจริงขายอะไรก็ได้ค่ะถ้าพูดเรื่องโกหกขายแป๊บเดียวก็เจ๊งแต่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเปิดทำการมา ยี่สิบ ปีคุณลูกค้าลองนึกนึกดูเอาแล้วกันและพี่ขวัญก็อยู่มาเป็นสิบปีก็ลองนึกดูแล้วกันนะคะว่าพี่ขวัญจะทำงานให้ลูกค้าไม่ได้เลยเหรอพี่ขวัญจะดูรถสวยๆให้ลูกค้าไม่ได้เลยเหรอพี่ขวัญจะทำอะไรให้ลูกค้าไม่ได้เลยเหรอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆคันนี้ ด้านหน้านะคะตัวนี้มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะเป็นกระจังหน้าตัวรุ่นไฟย้อยเนาะ อ่า กระจกสวยค่ะไม่มีแตกไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ ใช้ต่อได้เลย หน้ารถก็สวยนะคะลูกค้า ด้านหน้าก็สวยค่ะฝากระโปรงก็สวยเนี่ยค่ะฝากระโปรงเดิมๆนะคะไม่ได้ถูกเปลี่ยนมานะคะ กาวด้านข้างเป็นกาวจากโรงงานนะคะเส้นกาวของจากโรงงานโดยตรงนะคะไม่ได้ยาใหม่นะเอ่อตัวถังสวยนะคะด้านในนะคะสีเนียนๆเก่าๆอย่างนี้แหละเนี่ยไม่ต้องสีเหมือนข้างนอกนะคะสีข้างนอกเมื่อไหร่คุณจงจำไว้เลยว่ามันพึงมาว่าโดนอะไรแล้วแหละนะคะสติกเกอร์นะคะมาตรฐานจากโรงงานนะคะไม่มีการซื้อขายนะคะตัวนี้ต้องได้มาตรฐานเท่านั้นที่มอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนยังใช้งานได้นี่ค่ะหม้อน้ำปัดน้ำฝนใสๆกิ๊กๆค่ะนี่ค่ะ ทุกอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าค่ะใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะพี่ขวัญบอกแล้วว่าคุณไม่ผิดหวังหรอก พี่ขวัญบอกแล้วว่าคุณไม่ผิดหวังหรอกนะคะ สวยงามจริงๆ อ่ะนะคะวันนี้นะคะพอเป็นพิธีเป็นน้ำจิ้มนะคะให้ลูกค้าลองดูว่ารถที่กฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ยรถตู้นะคะพี่ขวัญมีร้อยกว่าคันให้ลูกค้าเลือกแต่พี่ขวัญบอกแล้วลูกค้าช่วงนี้มาแล้ว คืออากาศมันร้อนมันรุนแรงอยากให้มาบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะลูกค้ามาหาพี่ขวัญได้เลยสักบ่ายสองแล้วกันบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยร่มเย็นละบ่ายสี่เนี่ยกำลังดีแล้วมาเลยค่ะเวลานี้ก็ได้นะคะเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าค่ะมาทำอ่าไฟแนนซ์มาจองมาจัดเราจะได้มีรถเป็นของเราเองเราจะได้มีอาชีพเป็นของเราเองเราจะได้มีสมบัติเป็นของเราเองดีกว่าไปเช่าคนอื่นเช่าคนอื่นนะคะเราทำให้เขารวยค่ะหนึ่งเช่าเราส่งเขาเดือนละสองหมื่นถามหน่อยส่งรถเดือนละหมื่นสองเราเหลือถึงเราอีกเดือนละเท่าไหร่วิ่งพนักงานเดือนละห้าหกหมื่นจะไม่เหลือถึงเราเลยเหรอ วิ่งพนักงานเดือนละห้าหมื่นจะไม่เหลือถึงคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอวิ่งงานวันละห้าเดือนละห้าหกหมื่นจะไม่ถึงเมียเลยเหรอมันเหลือถึงเราเหลือถึงลูกถึงเมียหมายถึงเลี้ยงได้ครอบครัวค่ะ ใครมีรถตู้ถ้าคุณไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ กินกินหรูอยู่แพงเกินจนเกินเหตุพี่ขวัญเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าคุณมีเงินเก็บเพราะถ้า รถงานทัวร์เข้างานอะไรเข้าเนี่ยรถทัวร์ไม่มีเวลาพักค่ะ พอไม่มีเวลาพักปุ๊บเขาก็ไม่มีเวลาสังสรรค์ค่ะไม่มีเวลาจิบเบียร์ไม่มีเวลาแบบเขาต้องนอนเต็มที่เขาต้องตื่นเต็มที่เขาต้องขับรถเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเหลือๆเก็บไว้ให้ภรรยาค่ะวันนี้นะคะพี่ขวัญฝากไว้ใน ใน กลุ่มรถตู้ด้วยนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะถ้าเข้ามากฤษฎากู๊ดคาร์ให้บอกว่าติดต่อพี่ขวัญนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญออกมาดูแลคุณออกมาดูแลทุกคนที่เป็นแฟนคลับพี่ขวัญค่ะแค่คุณบอกว่าติดต่อพี่ขวัญค่ะนะคะวันนี้ลาก่อนนะคะฝากเบอร์ค่ะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปดหก สามหนึ่งห้า เก้าเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ อยากดูคันไหนทักมานะคะ สวัสดีค่ะ
สาม สอง